ยี่สิบค่ะลูกค้า และตามด้วยสีลูกค้านึกภาพตามดานะตัวเอาไปใส่กับกางเกงขาว กระโปรงขาวใส่ผ้าคลุมผมนะคะ สีอ่อนๆแล้วใส่ผ้าใบน้องน่ารักมากมอมายี่สิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะสองร้อยห้าสิบมอมายี่สิบใส่เขียวนะ มอมายี่สิบใส่สีขาวที่รัก สีขาวขายดีเนาะพี่เกดเนาะมอมายี่สิบใส่สีเทาค่ะสองร้อยห้าสิบมอมายี่สิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ มอมายี่สิบนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ และมอมายี่สิบสีที่หุ่นจะเป็นสี กรมค่ะ รหัสมอมายี่สิบนะคะ และตามด้วยสีใดเลยนะคะนี่เป็นเสื้อตัวใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าของเพิ่งมาเลย รหัสมอมายี่สิบนะคะ และตามด้วยสีใดเลยนะคะ ราคานะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเสื้อรุ่นนี้ ใครจะรับ ซี เอฟ ได้เลยเดี๋ยวดาวไปต่อรุ่นต่อไปให้ลูกค้านะคะ นี้อกได้ถึงสี่สิบ